สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ้านใหม่ ครอบครัวเล็กๆ ย้ายเข้าไปอยู่บ้านเดี่ยวหลังใหม่ในชานเมือง ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ แต่เด็กชายวัยหกขวบกลับพูดคุยกับพี่สาวที่ไม่มีใครเห็น แม่เขานั้นคิดว่าเป็นเพื่อนในจินตนาการของเขา แต่ยิ่งนานไปสิ่งของในบ้านก็ขยับเอง และเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงก็ดังขึ้นตอนกลางคืน เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลง เมื่อรถเก๋งสีเงินเลี้ยวเข้ามาในซอยเล็กๆ รอบข้างที่เต็มไปด้วยบ้านจัดสรรที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ดูเรียงรายเป็นระเบียบ เหมือนภาพในโบรชัวร์ที่ขายบ้าน ศศิหันไปมองลูกชายวัยหกขวบที่นั่งเบาะหลัง ตาล ถึงแล้วลูก บ้านใหม่ของเรา เด็กชายได้เงยหน้าขึ้น จากตุ๊กตารถที่กอดแน่นในมือ ดวงตากลมใส เต็มไปด้วยความตื่นเต้น จริงเหรอแม่ บ้านใหญ่กว่าที่กรุงเทพใช่ไหม นพดลผู้เป็นพ่อ ขับรถยิ้มบางๆ แต่ได้ไม่พูดอะไร เขาจ้องถนนตรงหน้าเหมือนกำลังคิดเรื่องอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ บ้านเดี่ยวสองชั้น สีขาวสะอาดตา ตั้งอยู่สุดซอยของรอบบ้าน มีรั้วเตี้ยๆ และต้นลีลาวดีที่ปลูกใหม่ เพิ่งเริ่มแตกใบเล็กๆ ดูเหมือนบ้านในฝันของใครหลายๆคน ศศิเปิดประตูรถ สูดหายใจลึกๆ รู้สึกว่าลมที่นี่สดชื่นกว่าที่กรุงเทพซะอีก แม่ บ้านสนามหญ้าด้วยเหรอ ตาลวิ่งไปข้างหน้า หัวเราะร่าเริง เสียงสดใสก้องไปทั่ว ศศิยิ้มออกมา แต่สายตาของเธอเหลือบไปเห็นใบหน้าของสามีเธอที่ยังคงเรียบเฉย เขาเพียงแค่เอื้อมไปหยิบกุญแจบ้านจากกระเป๋ากางเกง แล้วเดินไปไขประตูรั้วอย่างเงียบๆ ภายในบ้านเฟอร์นิเจอร์ถูกจัดวางเป็นแบบเรียบร้อย เหมือนมีคนเตรียมไว้ให้ทุกอย่าง กลิ่นไม้ใหม่ผสมกับกลิ่นสีทาบ้านยังจางๆอยู่ สะอาดกว่าที่คิดนะคะ ศศิพูดกับสามีเธอและได้เดินสำรวจบ้าน พี่แน่ใจใช่ไหมคะว่าเขาขายให้ในราคานี้ เพราะเจ้าของของคนเก่าทำไมย้ายถึงไปออกจากบ้านนี้เร็วจัง สามีเธอได้พยักหน้าเบาๆ และได้ตอบว่า ใช่ เขารีบกลับไปต่างประเทศ เลยขายให้เราถูกหน่อย คำตอบดูฟังปกติ แต่ในน้ำเสียงกลับเหมือนปิดบังอะไรบางอย่าง ในคืนนั้นหลังจากที่เขาเก็บของเข้าที่ ศศิได้พาลูกชายเธอเข้านอน เด็กชายได้หลับตาพริ้มรวดเร็ว เพราะจากการเหน็ดเหนื่อยที่วิ่งเล่นทั้งวัน แต่ก่อนที่เขาจะหลับนั้น เขาได้หันมากระซิบเบาๆกับแม่เขาว่า แม่ครับ ที่นี่มีพี่สาวด้วยนะ ศศิหัวเราะเบาๆ เพราะคิดว่าเป็นแค่การจินตนาการของเด็ก ที่นี่มีพี่สาวเหรอ บ้านเรามีแค่เราสามคนนะลูก ไม่จริงนะครับแม่ พี่สาวบอกว่าจะเล่นกับตาลทุกวัน เด็กพูดเสียงแผ่ว ก่อนที่จะหลับตา หลังจากนั้นศศิขมวดคิ้ว แต่เลือกที่จะไม่สนใจอะไร เพราะคิดว่าเป็นเพื่อนในจินตนาการของลูกเขาเท่านั้น ในวัยนี้ หลายวันต่อมาศศิสังเกตว่าลูกชายเธอเริ่มพูดคนเดียวบ่อยขึ้น โดยเฉพาะในเวลาที่นั่งเล่นในห้องนั่งเล่น พี่เรามาเล่นรถไฟกันนะ อ๋อเหรอ ตาลก็ชอบกินข้าวผัดเหมือนพี่เลย เสียงเด็กหัวเราะกันอย่างมีความสุข แต่ทุกครั้งที่แม่เขาเดินเข้าไปใกล้ ลูกของเขาจะกลับเงียบลงทันที คืนนั้นศศิได้เล่าให้สามีของเธอฟัง คุณ ฉันว่าลูกชายเราอาจจะเหงาไปหน่อยนะ หรือไม่ก็มีเพื่อนที่อยู่ในจินตนาการมากเกินไป จากนั้นสามีของเธอได้ก้มหน้ากินข้าวโดยไม่ตอบโต้อะไร เพียงแค่พึมพำเบาๆว่า เด็กก็เป็นแบบนี้แหละคุณ เดี๋ยวก็หายไปเอง แต่สายตาที่เขาหลบเลี่ยงทำให้ภรรยาของเขาเริ่มสงสัยในตัวสามี ในคืนวันศุกร์ ในขณะที่ลมแรงพัดผ่านหน้าต่าง ศศิสะดุ้งขึ้นเพราะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง ที่ดังลอยมาจากชั้นล่าง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูกชายเขาแน่ๆ เธอได้ลุกขึ้นค่อยๆ เดินลงบันไดไปข้างล่าง แต่ไฟในห้องนั่งเล่นนั้นดับสนิท แต่เธอนั้นได้เห็นเงาเล็กๆ ที่นั่งข้างๆของลูกชายเธอ กำลังนอนเล่นตัวต่อกันอยู่บนพื้น ศศิใจเต้นแรงและรีบปิดสวิตช์ไฟ เปิดสวิตช์ไฟอีกครั้ง ไฟได้สว่างพรึบ แต่ปรากฏว่ามีเพียงแค่ลูกชายเขาคนเดียวที่เงยหน้ามองเธอ แม่ เปิดไฟทำไมล่ะ พี่สาวหนีไปแล้วเนี่ย ศศิเริ่มไม่สบายใจ แต่ก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่าเขาอาจจะแค่ตาฝาด จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังซักผ้าอยู่หลังบ้าน จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบข้างหูว่า อย่าแย่งน้องชายฉันไปนะ เสียงนั่นทำให้เธอสะดุ้งและหันควับ แต่รอบๆ กลับไม่มีใครเลย หลังจากนั้น เสียงก็ยังก้องอยู่ในหูศศิ เธอยืนตัวแข็ง มือขยับไม่ได้ หลังจากนั้นศศิก็ตั้งสติอีกครั้ง หลังจากนั้นศศิได้เห็นเงาในห้องเด็ก ลูกชายเธอ ลมพัดผ่านหน้าต่าง ศศิสะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามดึกอีกครั้ง คราวนี้เธอแน่ใจว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กที่กำลังวิ่งอยู่บนชั้นสอง ทั้งๆที่ในห้องมีเพียงแค่เธอกับสามีเธอที่นอนอยู่ เธอได้หันไปมองสามีเธอที่ยังกรนเบาๆ แต่ความเย็นที่แผ่วผ่านผิวหนังทำให้เธอทนไม่ไหว จึงลุกจากเตียงและเดินออกไปสู่ทางเดิน แสงไฟสีส้มจากเสาไฟฟ้าถนนลอดผ่านหน้าต่างของบ้านเธอเข้ามา เธอเห็นประตูห้องเด็กแง้มอยู่นิดๆราวกับมีใครเพิ่งเข้าไปในห้องนั้น ศศิผลักประตูเบาๆอย่างช้าๆ ภายในห้องนั้นมีเงามืดปกคลุม เธอมองเห็นตาล ลูกชายเธอ นั่งอยู่ข้างเตียงและหันหลังให้ ศศิได้ถามว่า ตาลลูก ทำอะไรอยู่ดึกๆแบบนี้ แต่ศศิได้ถามแบบเสียงเบาๆ ลูกชายเธอไม่หันกลับมา เพียงพูดขึ้นมาว่า แม่ พี่สาวเราอยากให้เรานอนด้วยกัน หลังจากนั้นศศิได้ขมวดคิ้ว แล้วพูดขึ้นมาว่า พี่สาวอีกแล้วเหรอ ทันใดนั้นเอง เด็กหญิงชุดขาวก็โผล่พรวดออกมาจากใต้เตียง ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นเขม่า รอยไหม้สีดำเกาะเต็มตัว ผิวหนัง ดวงตากลับจ้องมามองมาที่ศศิ หลังจากนั้น เด็กคนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า เราจะไม่ทิ้งกันอีกแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นศศิร้องลั่น รีบปิดประตูห้องทันที หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง แทบทะลุอกเธอ เธอหอบหายใจแล้ววิ่งกลับเข้าไปที่ห้องนอน เขย่าตัวสามีเธอแรงๆ คุณ ตื่นสิ คุณ ตื่น ฉันเห็นเด็กผู้หญิงในห้องของลูกชายเรา สามีเธอลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย แต่แทนที่จะตกใจ เขากลับถอนหายใจเหมือนรำคาญ คุณ ฟังผมนะ คุณอย่าไปกวนเขาเลย ศศิได้ถามสามีกวน คุณพูดอะไรน่ะ คุณเห็นใช่ไหม สามีเธอได้ตอบกลับไปว่า ไม่ ผมไม่ได้เห็นอะไร สามีได้พูดเสียงแข็ง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว คำพูดนั้นทำให้ภรรยาของเธอขนลุกซู่ เธอได้อ้าปากถาม แต่เขากลับพลิกตัวนอน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า ศศิได้เดินออกไปนอกบ้าน เธอได้เจอเพื่อนบ้านสูงวัยคนหนึ่งที่กำลังกวาดใบไม้หน้าบ้าน ย้ายมาใหม่ใช่ไหมจ๊ะ หญิงชราทักด้วยรอยยิ้ม แต่สายตากลับเหมือนซ่อนอะไรบางอย่าง ศศิได้พยักหน้าแล้วตอบไปว่า ค่ะ บ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้มีคนอยู่เหรอคะ หญิงชรานิ่งไปสักครู่หนึ่ง ก่อนตอบเสียงเบาๆมาว่า ก็ครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวตัวเล็กๆน่ารัก แต่เสียไปเพราะไฟไหม้บ้าน ฉันไม่แน่ใจว่าเธอควรจะรู้หรือเปล่า ศศิหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง และได้ตอบกลับไปที่หญิงชราคนนั้นว่า ไฟไหม้ แล้วพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ พ่อกับแม่หายสาบสูญ ไม่มีใครเจอเลย หญิงชราตอบ พลางกลับก้มหน้ากวาดใบไม้ต่อไป ในคืนนั้นเอง ศศิเธอได้ตัดสินใจจะหาคำตอบถือไฟฉาย เปิดประตูห้องเด็กเข้าไปอีกครั้ง ห้องกลับเงียบสงัด ลูกชายของเธอได้หลับสนิทบนเตียง เธอกวาดแสงไฟไปรอบๆ จนกระทั่งเห็นบนผนัง มีรอยไหม้สีดำคาบเป็นวงกลมวงกว้าง คล้ายกับควันที่ฝังแน่นมานาน เธอเห็นเงาร่างเด็กของผู้หญิงปรากฏตรงกระจก เธอยกไฟฉายไปส่อง แต่ในห้องกลับไม่เห็นอะไรเลย เงานั้นยังยืนอยู่ตรงกระจก และยิ้มแบบเย็นชาให้ศศิ หนูชื่อแพร เสียงกระซิบดังขึ้น ยังคงเป็นปริศนาที่ทิ้งร่องรอยไว้ให้เธอสงสัยอีกครั้ง ในเช้าวันถัดมาศศิพยายามถามสามีเธออีกครั้ง คุณรู้เรื่องไฟไหม้บ้านนี้ใช่ไหม คุณรู้แล้วว่ามีเด็กที่อยู่ที่นี่ สามีเธอเงียบไปนานก่อนจะพูดเสียงแผ่วมาว่า ศศิ แพรคือลูกเรา หลังจากนั้นศศิหน้าชาวาบ ได้พูดกับสามีไปว่า คุณพูดอะไรนะ เรามีลูกคนเดียวไม่ใช่หรอ สามีเธอได้ส่ายหน้าและน้ำตาคลอ ก่อนที่จะพูดไปว่า แพรเป็นลูกคนแรกของเรา เธอเสียตอนอายุหกขวบในบ้านหลังนี้ ศศิแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เพราะทุกสิ่งที่เธอเจอเริ่มมีคำอธิบาย เด็กผู้หญิงที่ลูกชายเธอคุยด้วยไม่ใช่เพื่อนในจินตนาการ แต่คือพี่สาวที่เสียไปแล้วจริงๆ ในค่ำคืนเดียวกันศศิเห็นแพรยืนอยู่ปลายเตียงของลูกชายเธอที่นอนกอดข้างๆ กอดตุ๊กตาแน่น เด็กหญิงเอียงศีรษะ แล้วยิ้มเศร้าๆ และได้พูดขึ้นว่า แม่ ทำไมลืมหนูล่ะ หลังจากนั้นศศิได้น้ำตาไหลพราก พูดไม่ออก เธอยื่นมือออกไป แต่ร่างหญิงสาวคนนั้นกลับค่อยๆละลายไปในความมืด ทิ้งไว้แค่เพียงเสียงกระซิบ หนูจะไม่มีใคร ให้ใครมาแย่งน้องชายหนูไป อ้อมกอดของแม่ ในวันที่ฝนโปรยเม็ดเบาๆลงมาจากฟ้า เสียงดังเปาะแปะบนหลังคาบ้าน ศศิได้มองออกไปนอกหน้าต่าง ใจยังสั่นไหวกับสิ่งที่ค้นพบเมื่อคืน เด็กผู้หญิงที่คอยตามหลอกหลอน ที่แท้ แพรคือลูกสาวคนแรกของเธอ เธอยกมือกุมขมับ พยายามขุดความทรงจำเก่าๆขึ้นมา แต่ภาพกลับเลือนลางเหมือนบางอย่างในสมองเธอถูกปิดกั้นเอาไว้ สามีของเธอเดินเข้ามาวางถ้วยกาแฟบนตรงหน้า ศศิ ผมว่าคุณพักบ้างเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว ศศิได้พูดขึ้นว่า ผ่านมาแล้วงั้นเหรอ ศศิหันกวับ ดวงตาแดงก่ำ คุณปิดบังฉันเรื่องลูกทั้งคน แล้วคิดว่าฉันจะอยู่นิ่งๆได้เหรอ นพดลไม่ตอบ เพียงก้มหน้าลงเหมือนแบกความผิดมานาน ไม่นานหลังจากนั้นศศิเริ่มมีอาการอาเจียนเวียนหัว และรีบได้ไปตรวจที่คลินิก เอาผลที่เธอออกมา เธอกำลังตั้งครรภ์อีกครั้ง ในความรู้สึกนั้น สับสน ปนทั้งดีใจและกลัว ศศิตัดสินใจกลับไปที่พักที่บ้านที่แม่เธออยู่ต่างจังหวัด เพราะคิดว่าจะปลอดภัยและสงบกว่าบ้านปริศนานั่น สามีของเธอไม่ขัด แต่เพียงกำชับเบาๆว่า ก่อนส่งเธอขึ้นรถว่า ดูแลลูกให้ดีๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไร อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นทั้งหมด หลังจากนั้นศศิได้ไปบ้านแม่เธอที่อยู่ต่างจังหวัด ลักษณะบ้านจะเป็นไม้สองชั้น ที่แม่เคยอยู่ ตั้งอยู่ริมทุ่งนา เงียบสงบกว่าบ้านชานเมืองอย่างเห็นได้ชัด ศศิกลับมาพร้อมกับตาลลูกชายของเธอที่ดูสดใส ที่ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศ แม่ของเธอมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ลูกแม่คิดถึงจังเลย ศศิวิ่งเข้าไปกอดแม่แน่น รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยได้สัมผัสมานาน จากนั้นลูกชายของเธอหัวเราะและวิ่งเข้าไปกอดยาย ยายดีใจใหญ่ที่หลานได้กลับมา ศศิยิ้มออกมาอย่างใจโล่ง แต่ในใจคิดว่านี่แหละ ที่ที่ควรกลับมาอยู่ หลังจากนั้นหลายคืนต่อมาหลังคลอดลูกน้อย ศศิแทบไม่ได้พัก เพราะเสียงร้องไห้กลางคืน แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ที่เธอตื่นขึ้นมาและพบว่าแม่กำลังอุ้มลูก ให้หลับอยู่ในอ้อมแขน แม่ส่งยิ้มให้ นอนเถอะลูก เดี๋ยวแม่ช่วยเลี้ยงเอง ศศิรู้สึกทั้งดีใจและซาบซึ้งที่แม่มาช่วยแบ่งเบา เธอจึงหลับได้สนิท แต่แล้วเพื่อนบ้านที่แวะมาหากลับทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน เอ่อ คุณศศิ มานานแล้วนะคะ เอ่อ ป้ามีเรื่องจะบอก ที่แม่คุณเสียไปน่ะ ครบรอบเป็นปีแล้วมั้ง ศศิได้ยินคำนั้นก็ชะงัก อะไรนะ แม่ฉันยังอยู่กับฉันนี่ไง เพื่อนบ้านทำหน้าแปลกใจ คุณอาจจะเหนื่อยเกินไป แต่ฉันจำได้ดีเลยแหละ วันงานแม่คุณ ฉันยังไปร่วมอยู่เลย คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายศศิเย็นเฉียบ เธอหันกลับไปมองในบ้าน เห็นแม่กำลังกล่อมหลานอยู่พอดี แม่หันมายิ้ม แต่ในรอยยิ้มนั้นแฝงด้วยความว่างเปล่า คืนนั้นศศิแกล้งทำเป็นหลับ เธอลืมตาเพียงเล็กน้อย เห็นแม่เดินเข้ามาอุ้มลูกน้อยจากเปลแล้วพาไปที่หน้าต่าง เสียงกระซิบดังแผ่วเบา มาอยู่กับยายเถอะ ที่นี่ลูกจะไม่ต้องร้องไห้อีกเลย หลังจากนั้นศศิตกใจสุดขีด รีบลุกพรวด แม่ แม่จะพาลูกฉันไปไหน หลังจากนั้น แม่ของศศิได้หันมาช้าๆ ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ใบหน้าเต็มไปด้วยเงามืด และได้พูดว่า ลูกไม่ใช่ของแกหรอก เขาคือของแม่ ทันใดนั้นเอง ไฟเสียงลมพัดเข้ามาศศิรีบคว้าตัวลูกจากอ้อมแขนแม่วิ่งออกจากนอกห้อง แต่กลับพบว่าประตูปิดตายทุกบาน เด็กชายได้ร้องไห้กรีดเสียงดัง แม่ ยายจะเอาน้องไป เสียงแม่หัวเราะเบาๆตามหลังมา ก็เขาเป็นของแม่ตั้งแต่วันที่แกตายไปพร้อมกันกับไฟไหม้นั่นแหละ ศศิได้หยุดชะงัก หันกลับไป อะไรนะ นี่ฉัน นี่ฉันตายแล้วเหรอ ภาพตรงหน้านั้นสั่นไหว เธอมองเห็นบ้านไม้แปรเปลี่ยนเป็นซากเถ้าถ่านที่ถูกไฟไหม้เผา ข้างๆกันนั้นคือหลุมศพเก่าๆที่มีชื่อของเธอและแม่เธอสลักอยู่ และเช้าวันหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ที่ศศิเห็นความจริงอันบิดเบี้ยว เธอตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านกับสามีเธอที่บ้านชานเมืองอีกครั้ง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่เธอก็รู้สึกว่าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อก้าวเข้าไปในบ้าน เธอได้กลิ่นหอมของอาหารโชยมาอย่างอบอวล เหมือนกลิ่นแกงส้มกับไข่เจียวที่คุ้นเคย กลิ่นที่แม่เคยทำให้กินตอนเด็กๆ คุณกลับมาแล้ว สามีของเธอทักด้วยสีหน้าอ่อนล้า เขาจัดโต๊ะอาหารไว้เรียบร้อย บนโต๊ะมีจานอาหารหลายอย่าง ศศิขมวดคิ้ว คุณทำเองเหรอคะ นพดลส่ายหัว ไม่ใช่ แต่ทุกเย็นจะมีอาหารมาวางไว้เสมอ เหมือนมีใครบางคนยังอยู่ที่นี่ ในคืนนั้นทั้งครอบครัวนั่งกินข้าวกันพร้อมหน้า ศศิ นพดล ตาล ลูกชายเธอ และลูกทารกที่นอนอยู่ในเปลเล็กๆข้างๆ ตาล ลูกชายเธอตักข้าวเข้าปาก พลางพูดเบาๆ แม่ พี่สาวก็มากินด้วยนะ ศศิชะงัก พี่สาว ตาลพยักหน้าแล้วชี้ไปที่เก้าอี้วางตรงข้าม นั่งอยู่ตรงนั้นไงแม่ ศศิมองตามเก้าอี้นั้นว่างเปล่า แต่ช้อนและจานขยับเอง เหมือนมีคนกำลังตักข้าวใส่ปาก เสียงเคี้ยวอาหารดังกรุบกรอบแทรกเข้ามาในความเงียบ พอเถอะตาล อย่าพูดแบบนี้ ศศิพยายามปิดบังความกลัว แต่ตาลกลับยิ้มกว้าง จริงๆนะแม่ พี่สาวบอกว่าเขาคิดถึงแม่มาก สามีเธอได้ก้มหน้าไม่กล้าเอ่ยอะไร ราวกับรู้แต่ไม่อยากพูดออกมา หลายวันผ่านไป บรรยากาศในบ้านยิ่งประหลาดขึ้นทุกที อาหารที่ปรากฏบนโต๊ะก็เริ่มเปลี่ยนรสชาติจากที่คุ้นเคยเป็นอร่อย กลายเป็นขมติดลิ้น แต่บางครั้งก็มีกลิ่นคาวเหมือนเลือดสดๆ ศศิแทบกลืนไม่ลง แต่ตาลลูกชายของเธอกลับกินกันอย่างเอร็ดอร่อย คืนหนึ่งศศิได้ยินพูดคุยเสียงดังจากครัว เธอแอบย่องไปดู เห็นตาลนั่งคุยกับใครบางคนที่มองไม่เห็น พี่สาวบอกว่าถ้าคุณอยากอยู่กับแม่ตลอดไป เราต้องกินอาหารของพี่สาวจนหมดนะ ศศิใจหายวาบ เธอก้าวออกไปคว้าแขนลูกทันที อย่ากินอะไรอีกนะลูก ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะได้ลอดมาจากเก้าอี้ว่างๆในครัว ได้พูดว่า อย่าห้ามเขานะ เขาเป็นของฉัน จากนั้นสิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านรอบๆ มีรายงานว่าคนหายตัวไปโดยไม่มีไร้ร่องรอย ศศิเริ่มเอะใจว่าอาหารที่โผล่มาบนโต๊ะทุกครั้งอาจจะไม่ใช่อาหารธรรมดา เธอแอบสังเกตเห็นร่องรอยเศษผมและเศษเล็บในแกงชามหนึ่งที่รสชาติขมเป็นคาวอธิบายไม่ได้ ศศิอาเจียนออกมาทันที พระเจ้า พวกเรากำลังกินอะไรกันอยู่แน่เนี่ย คืนนั้นศศิเข้านอนด้วยความกลัวสุดขีด เธอก็ฝันเห็นโต๊ะอาหารอีกครั้ง ทุกคนในครอบครัวนั่งอยู่กันพร้อมหน้า ได้มีตาล สามีเธอ และแม่ของเธอ และเด็กผู้หญิงที่หายไปที่ชื่อว่าแพร แพรหันมาสบตาเธอพร้อมรอยยิ้มปนเลือด ได้พูดว่า แม่ คราวนี้เราจะกินกันพร้อมทุกวันนะคะ ไม่มีใครหนีไปได้อีกแล้วนะ ไฟไหม้บ้าน ค่ำคืนมืดมิด ลมแรงพัดกิ่งไม้เสียดสีกับหน้าต่างอีกครั้ง ศศินอนไม่หลับ หลังจากภาพฝันบนโต๊ะอาหารยังติดตา เธอหันไปมองสามีเธอที่นอนนิ่งอยู่ข้างๆ เธอตัดสินใจลุกขึ้นและลงบันไดไปชั้นล่าง ครัวมืดสนิท แต่ศศิกลับได้กลิ่นไหม้จางๆ ลอยโชยมา เธอกวาดตามองไปทั่ว ทันใดนั้นเอง เธอก็เห็นเปลวไฟเล็กๆปะทุขึ้นตรงมุมห้อง ก่อนจะลุกลามไปอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากชั้นบน สามีเธออุ้มตาลวิ่งลงมา ศศิรีบเข้าไปคว้าลูกชายเธอที่อยู่ในเปล ทั้งสี่พยายามหนีออกจากบ้าน แต่ทุกประตูหน้าต่างกลับปิดตายหมด ไฟได้โหมกระหน่ำขึ้นเรื่อยๆ จนความร้อนแผดเผาแทบหายใจไม่ออก ศศิหันไปเห็นแพรยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง เด็กหญิงชุดขาวที่ไหม้เกรียม แต่ยิ้มออกมาอย่างสงบ เธอได้พูดว่า แม่จำได้ไหม ตอนนั้นแม่วิ่งออกไปคนเดียว ทิ้งหนูกับไฟ หลังจากนั้นศศิได้พูดขึ้นมาว่า ไม่จริง แม่ไม่ได้ทิ้งลูก ศศิได้ปล่อยร้องไห้โฮ น้ำตาไหลพราก แพรเข้าเข้ามาใกล้ เปลวไฟกลับไม่แตะต้องเธอแม้แต่น้อย แต่หนูจำได้ทุกอย่าง หนูเคยกอดแม่เอาไว้แน่น แต่แม่ผลักหนูออกไป แล้ววิ่งวิ่งหนีออกไปก่อน ศศิได้ยินคำนั้นหัวใจสลาย ความทรงจำที่เธอเคยพยายามปฏิเสธ ค่อยผุดขึ้นมาเป็นภาพชัด ในวันที่เกิดเหตุ ไฟไหม้จริงๆ เธอวิ่งออกมาจากห้องด้วยความตกใจ ควันหนาทึบ เธอหาทางออกได้ก่อน แต่ไม่ได้หันกลับไปหาลูกสาวของเธอ หลังจากนั้นสามีของเธอตะโกนผ่าควัน ศศิอย่าไปฟัง นั่นไม่ใช่ลูกเราแล้ว หลังจากนั้นแพรได้หันกวับไปทางสามีเธอ ดวงตาแดงก่ำ และได้พูดขึ้นมาว่า พ่อก็โกหก พ่อไม่เคยพยายามช่วยหนูเลย ทันใดนั้นเอง เพดานบางส่วนถล่มลงมา ขวางระหว่างแพรกับครอบครัว ศศิรีบอุ้มลูกแน่นและหันไปหาสามีเธอว่า เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ แต่ทุกทางยังคงปิดตายเหมือนบ้านถูกกักขัง ด้วยมือที่มองไม่เห็น จากนั้นเสียงแพรได้ก้องกังวานไปทั่วและได้พูดขึ้นมาว่า ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ทั้งนั้น เราจะอยู่ที่นี่ด้วยกัน และอยู่ที่นี่ตลอดไป จากนั้นเปลวเพลิงเริ่มกินตัวบ้านไปทีละหลัง ควันหนาทึบปกคลุมจนแทบมองอะไรไม่เห็น ศศิได้ไออย่างไว ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เธอคิดว่าทุกอย่างกำลังจะจบลงตรงนี้ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงระฆังก็ดังขึ้น ควันก็ค่อยๆจางหาย เหลือเพียงแค่เถ้าถ่าน ศศิพบว่าตัวเองนั่งอยู่บนพื้นห้องครัว ทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติ ไม่มีไฟ ไม่มีควัน บนโต๊ะอาหารยังคงวางจานข้าวเหมือนเดิม ศศิได้บ่นพึมพำว่า นี่มันอะไรกันแน่ หลังจากนั้นสามีของเธอได้พูดค่อยๆ และพูดเสียงสั่น นี่แหละคำสาปของบ้านหลังนี้ เราทุกคนเสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ไฟไหม้ครั้งนั้น ศศิชะงักและหันควับไปที่สามีเธอ และได้พูดขึ้นมาว่า คุณพูดว่าอะไรนะ เราเสียชีวิตกันไปแล้วงั้นเหรอ สามีของเธอพยักหน้าน้ำตาไหล และได้พูดขึ้นมาว่า ทั้งคุณ ทั้งผม ทั้งตาล เราไม่มีใครรอด เราแค่ติดอยู่ในบ้านหลังนี้ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า คุณลองมองเงาที่ตัวคุณสิ ศศิได้หันไปมองกระจกข้างฝาผนัง ร่างของเธอยืนอยู่ตรงนั้นจริง แต่กลับไม่มีเงาสะท้อน เธอได้กรีดร้องอย่างสุดเสียง ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นที่บันได ทั้งครอบครัวหันไปมอง แม่ของศศิเดินลงมาอย่างช้าๆ ใบหน้ายิ้มสงบ แม่ศศิร้องไห้โผล่เข้าหา แต่หยุดชะงักเมื่อเห็นว่าเบื้องหลังของแม่เธอนั้นเต็มไปด้วยเงาวิญญาณผู้คนมากมาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ยืนแน่นไปทั่วบันไดของห้องโถงของบ้านหลังนี้ แม่ศศิได้พูดขึ้นมาว่า ลูกเอ้ย บ้านหลังนี้ไม่ได้กักขังพวกเรา แต่มันกักขังทุกวิญญาณที่เสียชีวิตในไฟครั้งนั้น ศศิยืนอึ้ง และได้พูดขึ้นว่า ไฟครั้งนั้น หลังจากนั้น แพรได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ใช่เด็กน้อยไร้เดียงสา แต่เป็นเงาดำที่เต็มไปด้วยรอยไฟไหม้ และได้พูดขึ้นมาว่า ใช่แล้วแม่ วันนั้นไม่ใช่แค่หนู แต่เป็นทั้งหมู่บ้านที่ถูกเผาไปพร้อมกัน ศศิได้ยินคำนั้น เขาใจสั่น และก็ได้พูดขึ้นมาว่า แต่ทำไม ทำไมถึงเกิดขึ้น แพรได้ยิ้มแบบเย็นๆ และได้พูดขึ้นมาว่า เพราะแม่ แม่เป็นคนเริ่มทุกอย่าง ภาพความทรงจำผุดขึ้นมาในหัวศศิอีกครั้ง คืนนั้นเธอทะเลาะกับสามีของเธอขั้นรุนแรง เมาและหงุดหงิด เธอได้เผลอทำตะเกียบที่มีตะเกียงน้ำมัน ตกลงบนพื้น ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว แต่เธอหันกลับหนีออกไป โดยไม่ตะโกนบอกเพื่อนบ้านใดๆ ไม่ช่วยลูกเธอและสามีของเธอ เธอได้ปิดกั้นความจริงนั้นมาตลอด คิดว่าตัวเองคือเหยื่อ แต่ที่จริงแล้ว เธอคือต้นเหตุ หลังจากนั้นสามีเธอได้ก้าวเข้ามา สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และได้พูดขึ้นมาว่า ศศิ คุณรู้ใช่ไหม ว่าทำไมเราถึงยังอยู่ที่นี่ เพราะคุณยังไม่เคยยอมรับผิด คุณยังหนีความจริงอยู่ ศศิได้ทรุดตัวลงพื้นน้ำตาไหลพราก และได้พูดขึ้นมาว่า ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ หลังจากนั้นเสียงวิญญาณนับสิบได้กึกก้องกังวานทั่วบ้าน ได้พูดขึ้นมาว่า เจ้าคือคนที่ทำให้พวกเราต้องมาพบเจอกับสิ่งแบบนี้ เจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้น
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ